ไฮโซน้ำหวานคุณแม่สายสตรอง ท้องแต่ไม่หยุดเที่ยว นาวินต้าร์สั่งห้ามออกนอกประเทศ เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าไฮโซน้ำหวานนั้นชอบท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ บางทริปไปนานเป็นเดือน โซนแถวยุโรป เสียค่าใช้จ่ายต่อทริปไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ก่อนไฮโซน้ำหวานได้ออกมาประกาศตั้งท้องลูกคนที่ 3 คนที่ดีใจสุดๆก็หนีไม่พ้นสามีอย่างหนุ่มนาวินต้าร์ที่อยากได้ลูกคนที่ 3 มานาน แต่แผนที่ตั้งใจจะไปสวิตเซอร์แลนด์เลยต้องชะงัก เพราะหนุ่มต้าสั่งห้ามเมียออกนอกประเทศ กลัวความไม่ปลอดภัยของลูกในท้อง เรียกว่าเห่อตามคุมเข้มทุกฝีก้าวแบบไม่หลับไม่นอนเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเห็นไฮโซน้ำหวานหิ้วท้องไปที่ทะเลกับครอบครัว แบบพร้อมหน้าที่สำคัญได้ข่าวมาว่าทริปนี้ไปถึงครึ่งเดือน ถือเป็นตัวแม่ในเรื่องสายเที่ยวสายกินตัวจริง ใครเป็นคุณแม่ลองทานวิตามินบำรุงของเธอดูได้นะ เห็นคลอดลูกแต่ละครั้งน้ำนมเยอะสุดๆ และขนาดกินเก่งก็ไม่อ้วน ยิ่งท้องลูกคนที่ 3 ยิ่งกินเก่งมาก ต้องมาลุ้นดูว่าท้องนี้น้ำหนักขึ้นมาเยอะแค่ไหน แต่พอคลอดแล้วจะผอมไวเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ ที่หุ่นกลับมาเข้าที่ภายใน 20 กว่าวัน อย่างว่าล่ะ นางมีตัวช่วยที่ดีอย่างผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่าง ก็ no สน no care กู้หุ่นพังได้ง่ายๆเลยจ้ะ ไฮโซน้ำหวานจัดว่าเป็นคุณแม่สายสตรอง ทั้งทำงานทั้งเที่ยวแบบฉบับคนมีสตังค์น่าอิจฉาสุดๆ ถึงแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศในตอนนี้ แต่สามีก็ยังตามใจพาไปล่องเรือ เอาใจเมียสุดๆไปเลยค่ะพ่อคุณ